แป๊บเดียวเองเสร็จแล้ว กลับเริ่ม11 โมงอ่ะ
พวกขวดพวกอะไรนั้นอะ
เก็บหมดแล้ว ไม่มีอะไรเหลือเลย ว่างเปล่า
อันไหนก็ได้ครับ
เอากันไหนอ่ะ
อันไหนก็ได้มาดีไปเลย
งานอะกันนี้ไป
อันไหนเนี่ย
อืม มาคนเดียว
คนเดียว
ไม่เหงาอ่ะคนเดียวอ่ะ
ไม่มีใครมาด้วย
ไม่มีใครมา
เขาทำงานกันหมดไง
อ่ะ
ผมไม่ได้ทำ
พูดได้เห็นภาพเลยนะไม่มีใครเข้ามาด้วย
ก็บอกหมึกกำลังเข้าเลยอะเห็นก็บอกได้กันเยอะเนี่ยอันเนี้ย
อ๋อ เดี๋ยวว่าจะมานอนอยู่ครับ
ได้
ไอ้กลางเต็นท์ได้ไหม
ได้กลาง
ได้
ค่ายยายทิมอ่ะ
ไหนอ่ะ
โอ้ยสบายเลยอ่ะ
ได้มันเนี้ย
นัดพวกอยู่เนี่ย
เออ
เออตรงนั้นมีบ่อน้ำตรงนี้มันกำลังมีน้ำ
อ๋อ
ฝนเพิ่งจะตกมีน้ำใช้
เออ
ไปมาเร็วว่ะโอ้จะไปตั้ง5 คืน
หมึกตัวแรกนะครับ หมึกตัวแรกมาแล้ว โอ้โห กอดขวดนมเลยทุกคน นะกอดขวดนมเลยนะ เก็บก่อนเนาะ เก็บก่อนนะครับ โอ้สายดีอยู่ นี่นะ ตัวแรกนะครับ โอเค น้องลงมาก่อน หาละเริ่มรู้จุดละ ปุ๊บ นะครับ วันนี้มา test อยู่นะวันนี้ว่างงานนะครับเลยไม่รู้จะไปไหนก็มาจัดสักหน่อย นะครับผม ตกหมึกเกาะสีชังนะครับอีกเช่นเคยนะครับผมนี่ก็ 4-5 รอบแล้วมั้งเนี่ยติดต่อกันเลยนะครับไม่ได้ย้ายไปที่ไหนเลย เดี๋ยวงานหน้าต้องไปแสมสารนะครับ ไซส์ใหญ่จะมีไหมเนาะ นี่ไง นี่ไงอยู่จริงๆด้วยตัวนี้ เฮ้ยตรงนี้มีหมึกนะคุณผู้ชมทะเลแหวกนะครับเวลาน้ำขึ้นตรงนี้นะครับ ไซส์ก็ <laughs> รุ่นๆแหละตอนเนี้ย ไหนอะโน่น ไซส์น้อยๆนะครับผมไม่เป็นไรเก็บทุกอย่างเก็บหมดวันนี้นะครับ เฮ้ย นี่อะ เห็นไหม อ๋อยังพอได้เล่น เก็บก่อนนะครับ โอเค นะใส่หลุมไว้ก่อน โอเคทุกคน ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ ไม่มีไซส์หรอกตัวเนี้ย ธรรมดาเลยแหละ นะครับ ตัวเล็กเลยแหละเนี่ย มาละมาละ เอ๊ะทำไมหมึกตัวเล็กจังครับเกาะสีชัง เนี่ย รุ่น ลองไว้นี่ก่อน สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราตกกันอยู่ ทะเลแหวกนะครับ วันนี้น้ำขึ้นนะลงไม่ได้นะครับเดินข้ามฝั่งไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูตรงนี้ดิมันจะมีตัวไหม ตรงนี้ไม่เคยตกเลยนะเวลาน้ำขึ้นอะไรเงี้ย เหมือนมันไม่ค่อยมีหมึกอ่ะเพราะว่าน้ำมันแห้งเวลาน้ำลงเงี้ยน้ำลงน้ำขึ้นเงี้ย ไม่รู้จะมีตัวไหมตรงนี้ ไม่เคยได้เลยนะไม่เคยตกเลยแหละตรงเนี้ย นะครับ ปกติก็จะเดินข้ามฝั่งไปฝั่งโน้นนะครับแล้วก็เดินเข้าขวา นะครับ เดี๋ยวมาลองลุ้นตรงนี้กันเผื่อมีตัวนะครับไม่เคยตกตรงนี้เลย มันเป็นน้ำขึ้นน้ำลงอ่ะ ไม่ใช่หมายหมึกหรอกมั้ง เอ้าเฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่หินตกใจ หินนะครับเมื่อกี้นี้ โอ้ ได้ตัวเล็กๆนะครับ 3-4 ตัว ไปเรื่อยๆ เอามันมีตัวตามอ่ะทุกคน มีหมึกตามอ่ะแต่จับไม่อยู่อ่ะ ไม่อยู่ใกล้ๆเอง ไซส์เล็กๆน้อยๆนะครับ ใกล้ๆเลยเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยมีหมึกไอ้มีหมึกตามมันจับแล้วมันปล่อยอ่ะ 2-3 รอบแล้วเนี่ย เอ้ยจับแล้วปล่อย 2-3 รอบแล้วครับตรงนี้ จับไม่อยู่ เอาใหม่ดิ จับไม่อยู่นะ ตัวเล็กไหมครับไม่ใช่ตัวใหญ่ จับไม่อยู่จับไม่อยู่ โอเค แป๊บนึงแป๊บนึง ซื้ออะไร M100